สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พิมพ์และพี่เนจากโครงการ HalfBook นะคะ น้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีหรือเปล่า พี่พิมพ์และพี่เนสบายดีค่ะ น้องๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะพี่ๆคือใครกันนะ และพี่ๆทีมงาน HalfBook คือใครใช่ไหมคะ พี่ๆทีมงาน HalfBook เป็นองค์กรที่จะคอยส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับน้องๆทุกคน โดยจะจัดกิจกรรมที่ผสมผสานระหว่าง การอ่าน การเรียนรู้ และการเล่นเข้าด้วยกัน เพื่อจุดประกายให้กับเด็กๆ ผู้ปกครอง ได้สนุกไปกับนิทาน หนังสือภาพ และสื่อสร้างสรรค์ เพื่อกระตุ้นให้เด็กๆสนใจในการอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ รู้จักกับพี่ๆทีมงาน HalfBook กันไปแล้ว นั้นเรามารู้จักกับหนังสือนิทานและกิจกรรมแสนสนุกที่เราจะมาฟังและทำในวันนี้กันดีกว่าค่ะ วันนี้พี่พิมพ์และพี่เนจะมาเล่านิทานและทำกิจกรรมสนุกๆจากนิทานเรื่อง ลูกกระต่ายคืนรังกันค่ะ วันนี้พี่พิมพ์จะมาเล่าเรื่องย่อให้ฟัง แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องย่อ เรามาฟังกิจกรรมกันก่อนดีกว่าวันนี้เราจะทำอะไร วันนี้กิจกรรมที่เราจะทำก็คือ กิจกรรม ลูกกระต่ายคืนรังนั่นเอง ถ้าอยากจะทำกิจกรรมแสนสนุก ต้องฟังนิทานให้จบก่อนนะคะ หลังจากที่น้องๆได้ฟังนิทานและทำกิจกรรมสนุกๆกันไปแล้ว น้องๆก็จะได้ทักษะการบริหารจัดการตัวเองขั้นสูงหรือ อี เอฟ อีกด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มฟังนิทานกันเลยดีกว่าค่ะ โดยนิทานเรื่องลูกกระต่ายคืนรัง เป็นผลงานของคุณมาร์กาเร็ต ไวท์บราวน์ แปลโดยคุณสาธิตาทรงวิทยา เป็นเรื่องราวของลูกกระต่ายตัวน้อย มันอยากออกไปเที่ยวเล่นแสนไกล แม่กระต่ายจึงบอกว่าไม่ว่าลูกจะไปที่ไหน แม่ก็จะตามไปด้วย ไม่ว่าลูกกระต่ายจะกลายเป็นปลาในน้ำ จะกลายเป็นก้อนหินบนภูเขา จะกลายเป็นดอกไม้ในสวน หรือจะกลายเป็นนกบนท้องฟ้า แม่กระต่ายก็จะตามหาลูกกระต่ายจนเจอ และสุดท้าย ลูกกระต่ายก็ไม่ได้เดินทางไปที่ไหน เพราะมันจะอยู่เป็นลูกของแม่ อยู่ที่รังของมันตลอดไป คติสอนใจจากเรื่องลูกกระต่ายคืนรัง ก็คือไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนจะเป็นอะไร คุณพ่อคุณแม่ของเราก็จะรักและก็ห่วงใยเราเสมอค่ะ หลังจากที่ฟังนิทานกันจบไปแล้ว นั้นเราไปพบกับช่วงกิจกรรมแสนสนุกกันเลยดีกว่าค่ะ ไปพบกับพี่เนกันเลย
สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน พี่เนเองนะคะ วันนี้ค่ะพี่เนจะมาชวนน้องๆทุกคนเนี่ยทำกิจกรรมสนุกๆจากหนังสือภาพเรื่อง The Runaway Rabbit ค่ะ โดยที่ชื่อภาษาไทยนะคะก็คือมีชื่อว่าลูกกระต่ายคืนรังของคุณมาร์กาเร็ตไวส์บราวน์ค่ะ โดยที่เรื่องย่อนะคะก็คือจะเป็นบทสนทนาน่ารักน่ารักระหว่างลูกกระต่ายกับแม่กระต่ายค่ะ ที่ลูกกระต่ายเนี่ยอยากจะออกไปผจญภัยข้างนอกนะคะ ส่วนแม่กระต่ายเนี่ยก็พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็พร้อมที่จะตามลูกไปนะคะ จนในที่สุดเนี่ยทั้งสองเนี่ยก็มาคืนรังก็คืออยู่ในรังด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องที่น่ารักมากๆนะคะ เป็นการแสดงถึงความรักของคุณแม่ที่มีต่อลูกกระต่ายเนาะ ซึ่งวันนี้ค่ะพี่เนจะมาชวนทุกคนทำประดิษฐ์ลูกกระต่ายคืนรังน่ารักน่ารักเล่นกันนะคะ โดยที่อุปกรณ์เนี่ยมีไม่เยอะเลย คือจะมีแค่ กระดาษค่ะ มีกระดาษนะคะ น้องๆสามารถหาสีอื่นที่ตัวเองชอบก็ได้นะคะ พี่เนมีสีขาวเนาะ ก็เลยวันนี้จะเป็นลูกกระต่ายสีขาวค่ะ แล้วก็มีดินสอค่ะ ดินสอ กรรไกรค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือ สีไม้นั่นเองค่ะ โดยที่หรือน้องๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีสีชอล์กหรือว่าสีเทียนเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ ค่ะ ก็ขั้นตอนการประดิษฐ์เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่น้องๆเตรียมดินสอขึ้นมาค่ะ แล้วก็เตรียมกระดาษขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็เอามือเนี่ยทาบลงไปบนกระดาษค่ะ ทาบลงไปหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็มืออีกข้างเนี่ยถือดินสอไว้ จากนั้นก็ลากเส้นตามรอยมือได้เลยค่ะ ลากไปได้เลยนะคะ พอครบทั้งห้านิ้วแล้วเนี่ย ก็เชื่อมให้ภาพเนี่ยสมบูรณ์กันนะคะ โดยที่จะกลายเป็นรูปฝ่ามือ แบบนี้ พอเป็นรูปฝ่ามือแล้วเนี่ย น้องๆก็ หยิบกรรไกรขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตัดตามรอยที่เราขีดเอาไว้ได้เลยค่ะ เราจะได้เป็นฝ่ามือแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้หยิบดินสอขึ้นมาค่ะ น้องๆเห็นบริเวณนิ้ว นิ้วกลางตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่คือนิ้วโป้ง ชี้ กลาง นิ้วกลางค่ะ นิ้วที่สามตรงนี้นะคะ พี่อยากจะให้น้องๆเนี่ย ขีดเส้นเป็นเส้นตรงนะคะ ตรงบริเวณโคนของนิ้วกลางค่ะ นี่นะคะ ขีดเป็นโคนตรงนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ก็ใช้กรรไกรนะคะ ขีดตามเส้น ตัดตามเส้นที่เราขีดเอาไว้ นี่ เราจะได้แบบนี้ เอะเริ่มเป็นกระต่ายหรือยังเอ่ย อืม ถ้าเกิดว่าน้องๆยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นกระต่ายได้ยังไงเนี่ย น้องๆลองพับ พับบริเวณนิ้วโป้งลงมา นี่ค่ะ เหมือนแขนหรือยัง เหมือนแขนกระต่ายหรือยังคะ แล้วก็พับอีกข้างหนึ่งลงมา ว้าว เป็นคล้ายๆกระต่ายแล้ว แต่ว่าน้องกระต่ายเนี่ยยังไม่มีหน้าตาใช่ไหมคะ เราจะมาเติมหน้าตาให้น้องกระต่ายกัน อันดับแรกเนี่ยเติมหูก่อนเนาะ นี่ มีหูแล้ว เห็นหูหรือยังคะ อาจจะยังไม่ค่อยชัดเนาะ แต่ว่าอันนี้แค่ร่างไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาระบายสีทีหลัง แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราจะมาเติมหน้าตาให้น้องกระต่ายกันค่ะ นี่ ตอนนี้ดูเป็นหน้ากระต่ายหรือยัง ดูเป็นหน้ากระต่ายแล้ว แต่ว่าน้องกระต่ายยังไม่มีปาก เราเติมปากให้น้องกระต่ายก่อนค่ะ นั่นเองนี่แน่ได้กระต่ายมาแล้วนะคะ แต่ว่าน้องกระต่ายเนี่ยยังแต่งตัวไม่เสร็จใช่ไหมเรามาระบายสีระบายลวดลายต่างๆให้น้องกระต่ายกัน ตกแต่งตามใจได้เลยนะคะ เราก็เอาสีที่เราเตรียมมา ตรงนี้ค่ะ มาระบายสีให้น้องกัน น้องกระต่ายของเราเนี่ยจะได้มีหน้าตาน่ารักน่ารักนะคะ ตอนนี้ น้องกระต่ายก็มีลวดลายแล้วใช่ไหม แต่ว่าน้องกระต่ายเนี่ยยังไม่มีเท้าเลย เรามาเติมเท้าให้น้องกระต่ายกันนะคะ น้องๆคะ วาดวงกลมบริเวณตรง บริเวณตรงเท้าของน้องกระต่ายตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะ วาดสองข้างเนาะ เป็นวงกลมวงกลมสองข้าง แล้วก็อย่าลืมที่จะเติมเท้าให้น้องด้วย แบบนี้ นี่ ดูเป็นเท้าน้องกระต่ายหรือยัง น่ารักคิ้วๆมากเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีเท้าให้น้องด้วย เย้ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเท้าของน้องกระต่ายเนาะ แต่ว่าน้องกระต่ายเนี่ยยังไม่มีมือเลยนะคะ เรามาเติมนิ้วให้กับน้องกระต่ายกัน เพียงแค่ขีดเส้นสามเส้นนะคะ เออสองเส้นนะคะ นี่แน่แบบนี้ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องกระต่ายคืนรังนะคะ ซึ่งง่ายมากๆเลย แล้วก็น้องๆสามารถทำเองที่บ้านได้นะคะ ก็ครั้งหน้าเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆรออยู่นะคะ ต้องรอติดตามนะคะ วันนี้พี่เนกับลูกกระต่ายคืนรังต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย